นี่คือเส้นทางพิสูจน์ศรัทธา ศรัทธาในความรัก ศรัทธาในศาสตร์แห่งองค์ราชา ศรัทธาในการเดินตามรอยทางและก้าวย่างของพ่อ ที่จะใช้วิถีชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แห่งองค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้ลูกๆของพระองค์ทั่วผืนแผ่นดินไทย
ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจที่เราได้ทำสวนนาย่านะคะ ก็เกิดจากพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่ท่านทรง พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไว้ให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ ครอบครัวเราก็เลยได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมา ปรับใช้ในชีวิตประจำวันในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะคะ ก็เป็นการที่เราทำอยู่ทำกินนะคะไม่เป็นการหลักของการพึ่งตนเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกให้มากนะคะ
นะครับมีความต้องการที่ จะทำ ตามศาสตร์พระราชา เพื่อที่จะให้ ครอบครัวของกระผมนะครับ ได้ผ่านพ้นวิกฤตที่เคยผ่านมา
ด้วยสองหัวใจ และความรัก กับการค่อยๆลงมือทำแบบคนจนด้วยต้นทุนเพียงน้อย จากพืชผักสวนครัวเลี้ยงชีพ สู่ความหลากหลายของพืชพันธุ์ เป็นป่า5ระดับ พอกิน พออยู่ พอใช้ สู่ความร่มเย็น จนวันนี้ต้นไม้และพืชพันธุ์ค่อยๆเติบโต พร้อมกับวิถีแห่งการแบ่งปัน ในผืนน้ำมีปลา ในผืนนามีข้าว อุโมงค์ต้นไม้ค่อยๆเกิดขึ้นรายทาง มีดอกไม้ มีพื้นที่ที่เกิดจากการเรียนรู้ มีพี่น้องแวะเวียนมาให้คำแนะนำและเรียนรู้ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ
หลังจากที่ครอบครัวเราน้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้นะคะ ทำให้เรา มีกินก่อนอันดับแรกนะคะ ตื่นเช้ามาเราไม่ต้องไปซื้อหาอาหารที่อื่นเลย ตื่นเช้ามาในน้ำมีปลานะคะ มีผักพืชผักสวนครัวนะคะ มันก็เป็นการลดค่าใช้จ่าย ในครัวเรือนให้ได้มากเลย พอเราไปอบรมนะคะ เราก็มีการทำ น้ำยา อเนกประสงค์ใช้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาอเนกประสงค์แชมพูหรือว่าสบู่นะคะ มันก็เป็นการอุดรูรั่วทางการเงินของเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็ได้เป็น ผู้ที่ ทำในส่วนที่ แม่บ้านเขาทำไม่ได้ มีเพื่อนมี เครือข่ายมีญาติพี่น้องนะครับมาช่วยเหลือ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาคารศาลาเพื่อที่ จะรองรับต้อนรับพี่น้องนะครับมาเยี่ยมเยือน แล้วก็พวก การขุดไม่ว่าจะเป็นคลองไส้ไก่ ก็ได้ลงมือทำทั้งกลางวันกลางคืนครับช่วงที่เราทำแล้วก็ทำด้วยความสุข ทำทั้งสองคนนะครับ ก็ถือว่า ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเพื่อที่จะให้ สวนของเรา ออกมา ตามฝันที่เราวางไว้
ค่ะสำหรับทุกวันนี้นะคะชีวิตของดิฉันมีความสุขมากนะคะตื่นขึ้นมาได้อยู่กับธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวนะคะแล้วยังสามารถได้ แบ่งปันนะคะให้กับคนในชุมชนแล้วก็ เรายังมีเครือข่ายนะคะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
วันนี้สิ่งมหัศจรรย์แห่งศรัทธาเกิดขึ้นแล้ว จากความรัก แม้จะไม่กล้าคาดหวังมากนักในวันที่เริ่มต้น แต่ด้วยหัวใจด้วยความเชื่อ เชื่อในรอยทางแห่งองค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ต่อยอดด้วยปณิธานแห่งองค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 10 ทำให้มีผืนแผ่นดินแห่งนี้ ที่นี่สวนนาย่า ที่ที่มีความรัก มีพี่น้องร่วมเดินทาง มีความพอเพียงในวิถีชีวิตและมีความสุข